สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นจากสำนักข่าว GTV NEWS ดิฉันจิดาภา องอาจค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ประจำวันที่ 23 เมษายน 2565 กันค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มเติม 118 ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 21,407 ราย รักษาหายแล้ว 21,069 ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม 2 ราย เป็น 68 รายค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอหัวหินนะคะ พบผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มเติม 39 ราย อำเภอปรานบุรี 15 ราย อำเภอ300ยอด 7 ราย อำเภอกุยบุรี 3 ราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ 39 ราย อำเภอทับสแก 9 ราย อำเภอบางสะพาน 5 ราย และอำเภอบางสะพานน้อยอีก 1 รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเติม 20,052 ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 1,924,655 ราย รักษาหายแล้ววันนี้ 22,361 ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม 129 ราย เป็น 5,951 รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ จังหวัดเพชรบุรีได้เตรียมฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เพื่อเป็นต้นแบบการพัฒนาแหล่งน้ำเมืองเพชรบุรีให้สะอาดและสวยงามค่ะ เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2565 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแม่น้ำเพชรบุรี เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุมพิพีศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีนายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า จังหวัดเพชรบุรีสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ร่วมรักษาสายน้ำ เตรียมพร้อมจัดวาระฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติ แม่น้ำคูคลองหนองบึง เพื่อเป็นต้นแบบการพัฒนาแหล่งน้ำเมืองเพชรบุรีให้สะอาดสวยงาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา โดยจะจัดกิจกรรมภายในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมนี้ คือวันที่ 15 พฤษภาคม วันที่ 5 มิถุนายน วันที่ 17 กรกฎาคม และวันที่ 7 สิงหาคม โดยให้มีกิจกรรมการปลูกต้นไม้มงคลและต้นไม้ที่สามารถเติบโตได้รวดเร็ว และทนต่อสภาพหน้าแล้ง รวมถึงต้นไม้ที่มีสีสดงดงามเช่น ต้นอินทนิล ต้นคูน ต้นทองอุไร นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวเพิ่มเติมว่า จังหวัดเพชรบุรีจะได้รวมพลจิตอาสาร่วมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือสังคมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำปล่อยป่า เพื่อร่วมรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมทำกิจกรรมฟื้นฟูแหล่งน้ำตามธรรมชาติ ด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในห้วงเวลาดังกล่าว พิธีบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพพระเทพสุวรรณโมลีค่ะ เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2565 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายชัยยะ อังกินันท์ นายกอบจ.เพชรบุรี นายกิติพงษ์เทพพานิช นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการคณะศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล การที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระราชานุเคราะห์พิธีบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพพระเทพสุวรรณโมลีอดีตเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหารอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 ณ หอประชุมวัดมหาธาตุวรวิหารอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีนายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนายชัยยะอังกินันท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะศพพระเทพสุวรรณโมรีพระครูวาทีวรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหารน้อมถวายพัดรองที่ระลึกแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทอดผ้าไตรบังสกุลพระสงฆ์พิจารณาบังสกุลจากนั้นเวลา 16:30 น.นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีจุดเทียนส่องธรรมและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเจ้าหน้าที่อารัธนาศีลพระพรหมบัณฑิตกรรมการมหาเถรสมาคมวัดประยุรวงศาวาสถวายศีลจบแล้วถวายพระธรรมเทศนาหนึ่งกันจบแล้วพระสงฆ์สี่รูปสวดธรรมคถานายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนทอดผ้าบังสกุลพระสงฆ์พิจารณาบังสกุลอนุโมทนาและพระพิธีธรรมสำหรับวัดมหาธาตุสี่รูปสวดพระอภิธรรมจบแล้วนายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนทอดผ้าบังสกุลพระสงฆ์พิจารณาบังสกุลอนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธี เริ่มแล้วเทศกาลว่าวนานาชาติที่หาดชะอำค่ะ เมื่อช่วงเย็นวันที่ 12 เมษายน 2565 นายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าด้านการสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายธรรมนูญ ศรีวัฒนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ร่วมเปิดงานเทศกาลว่าวนานาชาติ 2022 Coloring the Sky at ชะอำ Beach ที่บริเวณชายหาดชะอำเหนือ มีนายนุกูลพรสมบูรณ์สิรินายกเทศมนตรีเมืองชะอำ คณะผู้บริหารเทศบาล หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน โรงแรมและแขกผู้มีเกียรติให้การต้อนรับ พร้อมทั้งนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าชมการแสดงว่าว Revolution ประกอบดนตรีอย่างสวยงามตามกระแสลมแรง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานเทศกาลว่าวนานาชาติขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรม รวมทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ และมรดกของชาติสู่ระดับนานาชาติ อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้เกิดกระแสเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเดือนเมษายน ให้กลับมาคึกคักให้เกิดการกระจายรายได้สู่ภูมิภาคในพื้นที่ ภายในงานมีการแสดงว่าวมากมายหลากหลายชนิดจากต่างประเทศและประเทศไทย โดยไฮไลท์ในปีนี้มีว่าวปลาทองว่าวแมงดาทะเล จากสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งเป็นว่าวทำมือ Craftsmanship ที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลกมาร่วมแสดง Fancy Kite Show ชมการแสดงว่าวนานาชาติและสีสันว่าวไทย การแสดงว่าวบังคับ4สายป่าน การแสดงว่าวบังคับ2สายป่าน ที่บินด้วยความเร็วสูง การโชว์ทักษะการบินขั้นสูง Thai Kite Fighting Show 2022 ชมการต่อสู้ความเป็นเอกลักษณ์ของว่าวไทยจุฬาปักเป้า Ringside Kite Tour ทัวร์สุดพิเศษที่จะพาคุณไปสัมผัสกับว่าวและเรียนรู้การเล่นว่าวนักบินว่าวมืออาชีพอย่างใกล้ชิด Coloring the Sky Show การแสดงกีฬาทางอากาศที่จะช่วยแต่งแต้มท้องฟ้าให้สดใสสวยงามหลากหลายสีสันและสนุกสนานเร้าใจที่บริเวณชายหาดชะอำ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย มุมประดิษฐ์สำหรับคนรักว่าว กิจกรรมเรียนรู้การทำว่าวด้วยตัวเอง การวาดภาพระบายสีบนว่าว DIY ง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ พื้นที่สำหรับทุกคนในครอบครัวได้เล่นว่าวกันอย่างสนุกสนาน ลิ้มรสอาหารและเครื่องดื่มหลากหลายเมนูจากร้านอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรี ท่ามกลางบรรยากาศสีสันของว่าวบนท้องฟ้า Thailand Kite Market ตลาดสำหรับคนรักว่าวและคนเล่นว่าว มีว่าวหลากหลายชนิดให้ได้เลือกซื้อ ซึ่งงานดังกล่าวจะมีขึ้นในวันที่ 14 เมษายนนี้ ตามมาตรการป้องกันโรคของสาธารณสุข สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยได้มอบเงินให้กับศูนย์รักสุนัขหัวหินค่ะ เวลา 11 นาฬิกาวันที่ 13 เมษายน 2565 ที่ศูนย์รักสุนัขเทศบาลเมืองหัวหิน นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน มอบหมายรองนายกเทศมนตรี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ผู้ช่วยนายกเทศมนตรี นายสัตวแพทย์อาวุโสหัวหน้าศูนย์รักสุนัข และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ให้การต้อนรับ นายสยามเศรษฐบุตร นายกสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยกลุ่มบริษัทพาวร่วมกับบริษัทหัวหินเอสเซทจำกัด และชมรม Mercedes-Benz Club ประเทศไทย ในการเดินทางมาทำกิจกรรมต่างๆในเมืองหัวหิน รวมถึงกิจกรรมเยี่ยมชมศูนย์รักสุนัข เพื่อสนับสนุนมอบสิ่งของพร้อมเงินสดช่วยเหลือสุนัขจรจัดภายในศูนย์รักสุนัขเทศบาลเมืองหัวหิน ประกอบด้วยยากันยุงสำหรับสุนัขและเงินสดจำนวน 50,000 บาท เพื่อใช้ในการจัดหาอาหารให้กับสุนัข ศูนย์รักสุนัขเทศบาลเมืองหัวหิน มีเนื้อที่ 20 ไร่เศษ เป็นโครงการในพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้เทศบาลเมืองหัวหิน เป็นตัวอย่างที่มีการบริหารจัดการ การดูแลสุนัขจรจัดในเขตพื้นที่ ซึ่งเป็นปัญหาหนึ่งที่ส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวของอำเภอหัวหิน คือปัญหาสุนัขจรจัดที่มีอยู่เป็นจำนวนมากตามบริเวณชายหาดและสถานที่อื่นๆ ซึ่งนับวันมีแต่จะเพิ่มปริมาณมากขึ้น และหากไม่ได้รับการควบคุมก็จะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคพิษสุนัขบ้า ติดต่อมาสู่คนได้ จึงควรดำเนินการให้สุนัขเหล่านี้ได้รับบริการจัดการอย่างถูกระบบ โดยได้รับการดูแลด้านต่างๆ เช่น ด้านอาหาร ด้านสุขภาพ ด้านการควบคุมปริมาณ ด้วยการทำให้สุนัขมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการหาสถานที่ก่อสร้างคอกสุนัขที่สมบูรณ์แบบ และทำศูนย์รักสุนัขหัวหินแห่งนี้ เป็นโครงการต้นแบบเพื่อให้ท้องถิ่นอื่นๆ ได้ใช้เป็นตัวอย่าง ในการควบคุมสุนัขจรจัดในเขตพื้นที่ของตัวเอง ปัจจุบันมีสุนัขจำนวน 1,324 ตัว เพศผู้ 551 ตัว และเพศเมีย 733 ตัว วัดห้วยสักได้เปิดศูนย์พักคอยหมาน้อยธรรมดาช่วยตูบจรจัดค่ะ เมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 12 เมษายน 2565 ที่วัดห้วยสัก หมู่ 7 ตำบลสายทอง อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระเทพสิทธิวิมล เจ้าคณะภาค 15 พระมหาทรงศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดห้วยสัก นายกิติพงศ์สุภากุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายนวรัตน์วงศ์ปิ่นเพชร นายอำเภอบางสะพานน้อย นายปราโมทตั้งชุยยัง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขต 2 อำเภอบางสะพานน้อย นายธนงศักดิ์ นทีวัฒนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสายทอง หน่วยงานราชการ ท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนกว่า 150 คน ร่วมเปิดศูนย์พักคอยหมาน้อยธรรมดา โดยพระมหาทรงศักดิ์กล่าวว่าปัจจุบันสุนัขจรจัดจะอาศัยอยู่ที่วัด โรงเรียน โรงพยาบาล ศาลาหมู่บ้าน และเป็นต้นเหตุให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างรุนแรงมาอย่างยาวนาน และก่อให้เกิดปัญหาสังคมดังนั้น วัดห้วยสักจึงจัดให้มีศูนย์พักคอยโดยใช้ชื่อว่า ศูนย์พักคอยหมาน้อยธรรมดา มีวัตถุประสงค์เพื่อรับสุนัขไว้ดูแล เพื่อลดปัญหาประชาชนได้รับอันตรายจากสุนัขจรจัด เพื่อมอบสุนัขให้แก่ผู้พร้อมรับเอาไว้ไปดูแล และเพื่อสุนัขจรจัดได้มีที่อยู่อาศัย และประชาชนได้รับความปลอดภัย นายเสน่ห์หินศรีข้าราชการบำนาญกรมปศุสัตว์กล่าวว่า โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคที่ยังไม่มียารักษาแต่สามารถควบคุมและป้องกันได้ สุนัขทุกตัวที่ถูกนำมาดูแลในศูนย์พักคอย จะผ่านการคัดกรองตรวจรักษาบันทึกข้อมูลก่อน ทั้งนี้สุนัขจรจัดจะได้รับการฝึกพฤติกรรมเบื้องต้น และดูแลให้มีสุขภาพที่ดี จนกระทั่งบุคคลทั่วไปที่มีความประสงค์นำสุนัขไปเลี้ยง สามารถขอรับสุนัขนำกลับไปเลี้ยงดูต่อไปได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศูนย์พักคอยหมาน้อยธรรมดาตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 200 ตารางวา ห้อมล้อมไปด้วยลูกกรงเหล็กภายในมีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้กับสุนัข ด้านหน้าเป็นกำแพงทำด้วยไม้ไผ่ มีประตูสำหรับปิดเปิด พร้อมมีจุดลงทะเบียนจำนวนมาก
นะครับ เวลา 13 นาฬิกา
สนามกอล์ฟดังหัวหินได้แจกข้าวเหนียวมะม่วงให้กับนักกอล์ฟค่ะ วันที่ 22 เมษายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหิน ในเขตเทศบาลเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ช่วงก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ มีนักกอล์ฟทั้งชาวไทยและต่างชาติ มารอคิวออกรอบกันอย่างคึกคัก ท่ามกลางอากาศแจ่มใส ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด มีแคดดี้สาวนับร้อยคนคอยให้บริการ หลังการท่องเที่ยวเงียบเหงามานานหลายปี พร้อมกันนี้สนามกอล์ฟหลวงหัวหินได้แจกฟรีข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้ให้กับนักกอล์ฟทุกคนที่มาใช้บริการ รวมถึงแจกมะม่วงน้ำดอกไม้ไว้ให้ในวันเกิดของนักกอล์ฟอีกด้วย ซึ่งนักกอล์ฟชาวต่างชาติทานด้วยความอร่อยและติดใจในรสชาติข้าวเหนียวมะม่วงของไทย นาวาเอกชาวภพทัศนพงศ์ผู้จัดการทั่วไปสนามกอล์ฟหลวงหัวหินเปิดเผยว่า ต้องขอบคุณทีมงานที่คิดไอเดียนี้ขึ้นมา หลังมิลลินักร้องแรปเปอร์สร้างกระแสข้าวเหนียวมะม่วงจนดังไปทั่วโลก อย่างแรกต้องการที่จะตอบแทนลูกค้า โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่อำเภอหัวหิน ที่อาจจะยังไม่รู้จักอาหารไทยสมัยโบราณอย่างข้าวเหนียวมะม่วง อย่างที่สองก็คือต้องการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนมะม่วง ที่พ่อค้าแม่ค้านำมะม่วงมาเททิ้งเป็นจำนวนมากที่อำเภอ300ยอด ซึ่งเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ทุกคนทานแล้วก็ติดใจ ส่วนข้าวเหนียวมูนสั่งตรงมาจากร้านเจ้าดังในพื้นที่ เพื่อเป็นการสนับสนุนและช่วยเหลือในอีกทางหนึ่ง โดยจะเริ่มแจกข้าวเหนียวมะม่วงให้กับนักกอล์ฟทุกคนที่มาใช้บริการ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ ทุกคนมาจะได้รับหมด โดยไม่ได้บวกเงินเพิ่มแต่อย่างใด ถือว่าเป็นการตอบแทนลูกค้านายพลกิจพวงวรัยศิลป์ในอำเภอหัวหินกล่าวว่าข้าวเหนียวมะม่วงที่สนามกอล์ฟนำมาแจกให้ลูกค้ามีความอร่อย เพราะเป็นข้าวเหนียวมูนเจ้าดังของหัวหิน ทานกับมะม่วงน้ำดอกไม้ของอำเภอ300ยอด และน้ำกะทิได้อย่างลงตัว เป็นการสร้างกระแสวัฒนธรรมไทยด้านอาหารให้ต่างชาติได้รู้จัก อีกทั้งเป็นการช่วยเหลือสร้างรายได้ให้เกษตรกรได้อีกทางหนึ่งด้วย
ก่อนอื่นเนี่ยนะผมต้องขอขอบคุณ ทีมงานของผมนะน้องๆเนี่ยช่วยกันคิดไอเดียนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราต้องการที่จะ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ต้องการที่จะ ตอบแทนลูกค้า โดยเฉพาะ ชาวต่างชาติซึ่งอยู่ในพื้นที่หัวหินเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักเกี่ยวกับเรื่องอาหารไทยสมัยโบราณ ซึ่งเราเด็กๆก็ทานกันมาแล้วก็คือข้าวเหนียวมะม่วง นะครับ ประการที่สองก็คือเราต้องการที่จะช่วยเหลือเกษตรกร นะครับ ในเรื่องของมะม่วงทุกท่านคงจะเคยเห็นแล้วในภาพ ใน YouTube ก็ดีหรืออะไรก็ดีที่เอามะม่วงมาเททิ้งเป็นคันรถคันรถนะครับ สำหรับเกษตรกรที่ว่าเนี่ยมะม่วงที่ว่าเนี่ยคือมะม่วงน้ำดอกไม้ของ300ยอดซึ่งถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับทุกคนทานแล้วก็ติดใจ ก็เราก็อยากจะช่วยในจุดนี้ นอกจากนั้นข้าวเหนียวเราก็ยอมรับตรงๆว่าเราไม่ได้ประมูลเองนะครับไม่ได้ทำเองเราก็ช่วยเหลือแม่ค้าใน พื้นที่หัวหิน ทุกเจ้าที่มีชื่อดังๆเนี่ยเราไปเอามาแล้วก็มา แจกจ่ายให้กับลูกค้าของเราวันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ จนถึงสิ้นเดือน นะครับ ทุกคนมาได้รับหมด นะครับเพียงแต่ว่าก็ออกค่ากรีนฟรีปกตินะครับ ออกค่ากรีนฟรีปกติเราไม่ได้ชาร์จค่ากรีนฟรี เท่ากับ แถมไปให้นะครับครับ
เกิดเหตุโจรลักตัดสายไฟบ้านที่กำลังปรับปรุงค่ะ เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 12 เมษายน 2565 ที่บริเวณข้างวัดเขาดินหมู่ 4 ตำบลวังพง อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กำลังมีการปรับปรุงบ้านใหม่ราคาหลายสิบล้านบาท จึงได้มีการว่าจ้างช่างเปลี่ยนหลังคาใหม่และช่างเดินสายไฟใหม่ทั้งหมด ซึ่งช่างไฟได้เดินไฟเสร็จเรียบร้อย บริเวณชั้น 1 และชั้นใต้ดิน และเมื่อกลางดึกได้มีคนร้ายไม่ทราบจำนวน เข้ามาลักตัดสายไฟไปเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะสายเมนที่เป็นหัวใจหลักก็ถูกคนร้ายดึงไปเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะห้อง control ไฟคนร้ายตัดไปจนไม่สามารถใช้การได้ คิดแล้วต้องเดินใหม่ทั้งหลังมูลค่าเสียหายประมาณ 100,000 บาท นายบุญธรรมเกียรติหอม ช่างโครงสร้างที่มาเห็นเล่าให้ฟังว่าตนมาทำงานประมาณ 8:30 น.เมื่อมาถึงก็เจอของเกลียกลาดไปทั้งหมด มีทั้งท่อ PVC ลองสายไฟ สายไฟตกอยู่บนพื้นที่บริเวณชั้นหนึ่งทั้งชั้น ตรวจสอบก็พบว่าคนร้ายนั้นเอาสายไฟที่ช่างไฟเดินไว้เรียบร้อยแล้วนายวันชัยปักศีลผู้รับเหมาเดินสายไฟฟ้ากล่าวว่า เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบุรี เมื่อถึงบ้านหรูยังไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ก็พอดีช่างที่ทำฝ้าเดินมาบอกว่าสายไฟในบ้านถูกคนร้ายขโมยตัดไป ตนตกใจมากรีบเดินเข้ามาดูก็ต้องเห็นสภาพสายไฟที่เดินไว้ในบ้านชั้นหนึ่งถูกคนร้ายลักตัดสายไปเกือบทั้งหมดทั้งหลัง โดยเฉพาะสายเมนหลัก คนร้ายคงทราบดีว่ามีราคาแพง ห้อง control ไฟก็ถูกตัดจนหมด ห้องใต้ดินที่ว่าเดินยากที่สุดยังถูกตัดไป ต่อไปคงต้องรอปรึกษากับเจ้าของบ้านอีกครั้งว่าเขาน่าจะเดินไฟให้ใหม่ คงต้องจ้างยามมาคอยดูแล เกรงว่าจะโดนคนร้ายเข้ามาขโมยไปอีก ตอนนี้ที่ดูด้วยสายตาคงต้องรื้อท่อร้อยสายใหม่ทั้งหมดปลั๊กไฟตามฝ้าผนังห้องทุกห้อง เสาบ้านห้องใต้ดินถูกเอาไปเกือบทุกจุด สรุปคือต้องรื้อติดตั้งใหม่ ประกอบกับบริเวณแผงควบคุมไฟทั้งหลังก็ถูกตัดไปไม่มีชิ้นดี สังเกตว่าสายไฟตามปลั๊กที่ถูกคนร้ายดึงไป คนร้ายน่าจะไม่ใช่มืออาชีพ เพราะลักษณะสายไฟที่ถูกตัดไปจะถูกบิดให้ขาด ถ้าเป็นคนร้ายมืออาชีพคงต้องใช้คีมตัด ก็หวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว เพราะช่วงในอำเภอปรานบุรีเกิดคดีลักเล็กขโมยน้อยเกิดขึ้นทุกวัน
มาก็เรียกราดหมดของเนี่ยท่อพวกท่อพวกสายไฟที่เอามาไปไม่ทัน
อ๋อท่อที่ล้อสายไฟ ทั้งหลังเลยปะครับพี่
ไม่หมดไม่หมด
แต่ก็เยอะใช่ไหม
บางส่วน เยอะ
อืมแล้วมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอย่างพี่
เรียบร้อยแล้วชุดสืบร้อยเวรมาหมดแล้ว
มาหมดแล้วใช่ไหมแล้วเขาว่าไงบ้างครับพี่
ก็เดี๋ยวต้องรอช่างไฟประเมินค่าเสียหาย
อ๋อแต่ว่าในเบื้องต้นนี่คือทั้งหลังเลยเกือบทั้งหลัง
ชั้นล่างเกือบทั้งหลัง
อืม
ท้อเลยครับสุดเลยอะโอ้โห
อืมเป็นยังไงครับพอเรามาตรวจสอบแล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่
มันหมดเลยครับสายไฟ
สายไฟ
ตัดไม่เหลือเลยครับ
อืมส่วนใหญ่เป็นสายไฟประเภทไหนอะพี่เป็นสายเมน
ใส่ ใส่เมนอย่างเดียวครับใส่ยาอย่างเดียวครับ
ทำไมเขาเจาะจงจะเอาสายเมนนะพี่
มันน่าจะได้ทองแดงเยอะมั้งครับถ้าไปปอกขายหรือไปทำอะไรนะครับ เพราะมันเป็นสายเส้นใหญ่
อืม คือเรามาสังเกตแล้วนี่คือทั้งหลังเลย
ทั้งล่างเลยครับชั้นล่างทั้งชั้นเลยครับ
ทั้งชั้นเลยนะ
ครับผม
อืมคิดแล้วมูลค่าประมาณเบื้องต้นตรงนี้ ค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่ได้พี่ ยังไม่รวมที่ว่าเราจะต้องทำ
เหยียบเหยียบแสนครับเหยียบเหยียบแสน
เหยียบแสน
ครับ
อืมคิดว่างานนี้ต้องเริ่มต้นกันใหม่หมดเลย
เริ่มใหม่ครับ
ทำคือต่อไม่ได้ละ
ใช่ครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานสถานการณ์ข่าวภายในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง4เจียนตึง cabletv หรือผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้ทางเพจ Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ได้ที่ GTV NEWS cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ